ถ้าพูดถึงละครดังในบ้านเรานะครับ ก็มักจะมีฉากแหมบ้านหรูๆนะครับ อลังการคฤหาสน์ใหญ่โตเพื่อสมฐานะตัวละคร เพราะพระเอกต้องนี่โอ้โหต้องรวยเวอร์ระดับมหาเศรษฐีครับ ซึ่งบ้านที่จะใช้ถ่ายทำละครที่เราคุ้นตาละครหลาย ๆ เรื่องเช่น บ้านนกอินทรีย่านปทุมธานีครับ หลังนี้โอ้โหค่าเช่าถ่ายทำวันละ สองถึงสี่หมื่น บาทเลยทีเดียวครับโอ้โหหรือคฤหาสน์สีขาวสไตล์ยุโรปที่มีชื่อว่าปรารถนาวนาไรครับโอ้โหสถาปัตยกรรมแบบเลอนาซองนี่บนเนื้อที่สองร้อยไร่ท่ามกลางธรรมชาติเรียบหรูแต่ดูแพงครับโอ้โหทำไมมีละครหลายเรื่องใช้ไปถ่ายทำครับแหมแล้วก็ฉากในกระทรวงหรือสถานที่ทำงานผอ.อย่างในละครเรื่องดังแห่งยุคอีกหนึ่งสถานที่นะคือโรงแรมบัดดี้โอเรียนทัลริเวอร์ไซด์นะครับปากเกร็ดนนทบุรีนะครับแหมโรงแรมที่ว่านี้ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนสู่กลับไปอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองครับ และนอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งสถานที่ถ่ายทำละครที่เรียกได้ว่าถ้าเอ่ยชื่อกันมาแล้วคุณผู้ชมต้องคุ้นๆครับแหมอย่างบันไดสีขาวนี้ใช่ไหมล่ะครับ <laughs> ซึ่งที่นี่ครับไม่น่าเชื่อเลยว่าฉากต่างๆที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่บ้านนะครับหรือไม่ใช่คฤหาสน์หรูครับแต่มันเป็นโรงพยาบาลครับโอ้โหบะแล้วบะแล้วบะแล้วทำไมถึงสวยงามอลังการขนาดนี้เป็นโรงพยาบาลจริงๆเหรือเนี่ยครับ
ที่นี่เหรอคะ คือโรงโรงพยาบาลค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่คิดว่าไม่เหมือนโรงพยาบาลนะคะอืมก็คือต้องการให้ลูกค้านะคะให้คนที่เข้ามาใช้บริการรู้สึกรีแลกซ์อะค่ะ รู้สึกถึงเข้ามาเราไม่ไม่เครียดนะคะไม่เครียดว่าเอ้ยต้องเข้ามาผ่าตัดนะ เพราะปกติแล้วค่ะ ในโรงพยาบาลนี่คนก็จะกลัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราเราก็เลยสร้างบรรยากาศให้ให้แลดู เพลินๆนะคะเออจริงๆแล้วค่ะโรงพยาบาล Lelux นะคะก็ มาจากคลินิกสวยงามนะคะ ซึ่งก็มีคนที่รู้จักระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพอละครเนี่ยค่ะได้มาถ่ายทำในบริเวณโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นก็รู้สึกยินดีมากค่ะ
นี่คือโรงพยาบาล Lelux นะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีครับเป็นโรงพยาบาลเสริมความงามครับด้านทำศัลยกรรมครับเปิดมากว่าสิบปีครับแต่โรงพยาบาลแห่งนี้สร้างขึ้นใหม่แต่ยังคงความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบเก่าสไตล์โคโรเนียนนะครับแหมที่ดูเรียบง่ายแต่หรูหราอลังการเหมือนกับโรงแรมระดับห้าดาวเลยทีเดียวครับซึ่งทำให้บรรยากาศของโรงพยาบาลแห่งนี้ครับต่างจากโรงพยาบาลทั่วไปครับเมื่อหืมเข้ามาแล้วครับอุ้ยอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยทีเดียวครับ
Lelux สวัสดีค่ะ ที่นี่มีให้บริการอยู่ สาม กลุ่มนะคะ หนึ่ง คือบริการศัลยกรรมตกแต่ง สอง คือการรักษาด้วยการรักษาผิวพรรณด้วยเลเซอร์นะคะ แล้วอันที่สามก็คือแผนกทันตกรรมค่ะ ที่นี่ค่ะเราให้อิสระกับพนักงานในการแต่งตัวเพื่อที่ทำให้น้องๆเขามั่นใจที่สุดว่าเขาแต่งยังไงแล้วเขาดูสวยค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมมาโรงพยาบาลที่เนี่ยผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรับนัดทางโทรศัพท์ก่อนค่ะ แล้วก็เมื่อคนไข้มาถึงจริงก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปทำผ่าตัดได้เลยค่ะ
มาที่นี่ทั้งทีผมก็ขอเก็บบรรยากาศแค่นี้ได้ยังไงล่ะครับเราก็เลยขอให้คุณทีน่านะครับท่านนี้ครับพาไปชมบรรยากาศภายในโรงพยาบาลแห่งนี้เลยดีกว่าครับว่าแต่แล้วนี่มันมีอะไรกันบ้างล่ะครับเนี่ยครับคุณทีน่าครับ
ทายสิคะว่าตรงนี้คืออะไร มันคือแคชเชียร์ค่ะ มันก็คือเป็น ที่เก็บสตางค์ของเรานี่เอง แล้วก็มีห้องยาอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ
แหมแค่เริ่มต้นนี่ก็สวยงามขนาดนี้ผมเริ่มอยากจะดูต่อไปแล้วสิครับอ่ะห้องแรกเรามาชมกันดีกว่าห้องนี้ก็คือศูนย์ผิวพรรณและความงามที่สาวๆนิยมมาทำเลเซอร์ครับเพื่อให้หน้าตากระจ่างใสอย่างสาวเกาหลียังไงอย่างนั้นล่ะครับ เรามาดูกันต่อเลยครับนี่ครับกับนี่เลยครับโอ้โหว้าวผมพาไม่ผิดห้องนะครับนี่ครับไม่ใช่ห้องพักโรงแรมนะครับแต่นี่คือห้องพักคนไข้ครับที่นี่เขาเน้นความสวยงามครับแบบสไตล์โบราณครับแหมแม้แต่เตียงนอนคนไข้นี่ก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้เหมือนเตียงตามโรงพยาบาลอื่นครับ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ่าเอ้ยให้บอกจริงเหรอคะ
นิดนึงนิดนึง
<laughs> เขินนะคะ อ๋อก็มาอ่าทำอึมอะค่ะ
ทำอึม
ใช่ค่ะ
อึมนี่อะไรอะครับ
อืมมาเสริมแบบผู้หญิงผู้หญิงก็เสริมกันนะคะหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
วันนี้มาทำทรีทเมนต์หน้าค่ะอยากสวยเหมือนมุตา
อ๋อแล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
อ่าจริงๆแล้วก็เป็นลูกค้า จากโรงพยาบาลเดิมมาค่ะแล้วเขาก็มาอยู่ที่นี่ก็เลยย้ายมาทำที่นี่ด้วยอะค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับที่โรงพยาบาลมีรูปแบบเป็นแบบเนี้ย
ก็รู้สึกสบายตาดีค่ะเวลาเดินเข้ามารู้สึกว่าเอ่อแบบมันหรูอะค่ะมันแตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นแล้วก็มีความที่แบบเป็นตัวของตัวเองแบบสวยค่ะเดินเข้ามาแล้วติดใจเลยค่ะ
ชื่อ Lelux อะค่ะจากการที่ค้นหาชื่อแบบสรรหามานับ เป็นพันชื่อค่ะคราวนี้คือต้องการให้สื่อออกออกไปในเรื่องของความงาม ความงามที่เป็นเลิศนะคะ เลอเลิศในเรื่องของ รูปลักษณ์ของความงามอะค่ะ
เอาเอาเอาคุณผู้ชมดูครับแหมอยากจะเสริมสวยกันแล้วใช่ไหมครับแหมวันนี้ทาง Lelux ใจดีแจกคอร์สเสริมความงามให้กับคุณผู้ชมสามรางวัลนะครับเพียงตอบคำถามว่า Lelux หมายความว่าอะไรตอบถูกสามสายแรกรับไปเลยครับทำโบท็อกหน้าเรียวหรือฉีดลดกล้ามเนื้อบริเวณกรามหนึ่งรางวัลอุ้ยหนึ่งหมื่นบาทครับนอกจากนั้นครับยังมีรางวัลเลเซอร์กระชับรูขุมขนครับเพื่อให้หน้ากระจ่างใสสองรางวัลนะครับรางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับทึ่งกับโรงพยาบาล Lelux ที่แหมสวยงามตระการตาอย่างกับโรงแรมระดับห้าดาวครับตอนนี้กระแสเที่ยวตามรอยและละครดังนี่ก็มาแรงครับใครอยากไปเที่ยวชมไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ไปเสริมความงามกันได้ที่โรงพยาบาล Lelux จังหวัดนนทบุรีครับ